อากรามอากรามอากราบสวัสดีครับเนาะกราบงามๆครับเนาะ <coughs> เขาบอกสวัสดีร้อยรอบพันรอบมันเป็นไรเนาะขอได้สวัสดี นี่แหละครับเนาะผู้บ่าวจะมาย่างปลาให้กินครับ นี่จะเป็นปลาดุกนานะครับหรือที่เรียกว่าปลาดุกเอ็นครับเนาะ ว้าวนี่ครับตัวใหญ่มีไข่ด้วยน่าชอบครับเนาะ อันนี้หลังจากที่ผมไปปักเบ็ดมาก็ได้ประมาณสักโลกว่าๆครับเนาะ นี่หลังจากที่นำไปขายแล้วก็อืมเหลือจะขายก็นำมากินครับนี่แหละโอ้นี่ เขาเรียกวิธีการขายคือวิธีการกินครับนี่แหละเขาเรียกว่าหาอยู่หากินนะครับเขาเรียกว่าเรียกว่าหาอยากหากินหรือหาอยู่ผมไม่รู้แหละ นี่แหละส่วนหนึ่งผมจะนำไปขายเหลือจะขายแล้วผมนำมากินครับนี่แหละ โอ้นี่แหละครับออกไปต้องอืมถ้าออกไปต้องได้ของครับอย่างที่ผมบอกครับเนาะนี่ละ ขายทุกอย่างที่ขายได้ครับนี่ว่าแล้วผมออกไปผมต้องมีอะไรกับติดไม้ติดมือมาขายตลอดนี่ครับเนาะ แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ขายครับเนาะ อยากรู้ไหมอะไรคือขายบริการทางเพศไม่ขายเด็ดขาดไม่ขายแน่นอนคือฟรีครับผมมีแหงนำกันครับเนาะโอ้ยพอดพอ นี่แหละครับเนาะเอาหลังที่บอกไปปักเบ็ดก็ได้ปลาดุกประมาณโลกว่าๆครับเลย ขายเป็นโลสองขีดครับเนาะร้อยสาวครับโลละร้อยครับเนาะร้อยบาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจครับเนาะนี่มันก็เหลืออยู่ประมาณปลาช่อนตัวเท่าแขนนี่ครับตัวหนึ่งแล้วก็ปลาไหลฟันของโอ้ปลาไหล ปลาไหลโอ้ยปลาไหลปลาไหลปลาไหลสามตัวแล้วก็เหลือปลาดุกอีกหนึ่งตัวครับ ก็พอได้แก้อยู่นะครับเนาะหลังจากเหลือจะขายแล้วก็นำมากินแล้วก็นำมาแก้โอ้แม่นำมากินน่ะถูกและอ่านี่ครับวันนี้ก็มีรายได้ก็นิดๆหน่อยๆครับขายฝุ่นก็สามสอบร้อยบาทไม่ติดหลุมไม่ติดรวยอย่างที่บอกนะครับเนาะ แต่ละวันคุณต้องทำเงินให้ได้ครับเนาะคุณตื่นขึ้นมาคุณตั้งเป้าหมายไว้เลยครับว่าแต่ละวันคุณต้องมีรายได้เข้ากระเป๋าผมมีรายได้ทุกวันนะผมจะบอกไว้เลยนะใครจะนำไปเป็นแบบอย่างก็ได้นะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะผมตื่นขึ้นมาผมจะตั้งเป้าหมายคือแต่ละวันต้องมีตังค์เข้ากระเป๋ามันอย่างน้อยบาทหนึ่งสองบาทต้องมีทุกวันและผมก็ทำได้ผมมีตังค์เข้ากระเป๋าทุกวันวันละสองสามร้อยทุกวัน อย่างมากๆสุดก็เจ็ดร้อยครับเนาะได้ทุกวันครับเนาะเอาง่ายๆเราไม่เน้นเก็บเราเน้นกินครับเนาะเอาง่ายๆเลย ทุกวันนี้เรานี่หลักง่ายๆนะครับเนาะ อย่างที่ผมบอกครับเนาะอยู่บ้านนอกบ้านนาเราไม่มีเก็บหรอกครับเนาะขอให้มีเขาเรียกว่ามีใช้มือตัดมีมีมีไม่ขาดใช้ไม่ไม่ขาดมือใช้ไม่ขาดมือก็พอแล้วครับเนาะ เราไม่เน้นเก็บผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่มีเงินเก็บหรอกถ้าอยู่บ้านนอกนะครับเนาะ นี่แหละทำตามผมบอกแล้วคุณจะมีตังค์ครับเนาะ นั่น อ่า โอเคนะครับเนาะถ้ามาฝากพี่ฝากน้องนี่ครับปลาดุกนาครับเนาะปักเป็นไม่ได้โอ้เป็นตาแซ่บขนาดครับเนาะ